จะได้มาและบ่ทุกคน จังไดเนาะบ่เห็นหน้ากันหลายมื้อทุกคน ทักทายสบายดีจ้าทุกคน อยู่เฮือนฮ้างคือเก่า อยู่เฮือนครัวน้อยคือเก่าทุกคน ทักทายสบายดีเด้อทุกคน นี่มื้อนี้ท่านหมออนงพามาแกงนี่ทุกคน เห็ดโคกว่าซั่น ไปโละเห็ด อยู่ตลาด ออกมาก็หลายอยู่ตามตลาดทุกคน นี่ เห็นบ่เห็ดโคก ต้นใหญ่ๆก็ละลายนี่เห็นบ่ นี่ อีแกงผักใส่ใบอันนี้ใบส้มโคนซะบ่แม่นบ่ ใบส้ม เอา ผักยี่หูทุกคนผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเด้ กับผักอีตู้ซะผักอีตู้เนาะ นี่ให้เบิ่ง แกงเห็ดโคน เลื่อมเห็นบ่ทุกคน เห็นอยู่เนาะนี่สารพัดเห็ด อันนี้เราต้มข้าวเบื่อแล้วเนาะต้มข้าวเบื่อว่าซั่น ต้มน้ำแล้วก็มีเกลือเป็นนัวแล้วก็เอา เอาข้าวสารใส่เนาะเพราะว่าย้านมันสิเบื่อ เนาะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยทุกคนต้มน้ำไว้ดนละ หิวข้าวเด้ เอาเห็ดลง ใส่ไปเลย นี่ แม่แกงเห็ดกินมื้อนี้ น้ำใส่น้อยเดียวก็ได้เนาะเพราะว่าเห็ดมัน มีน้ำหลายอยู่แล้ว เห็นบ่ ส่วนสิได้กินว่าซั่นบ่แม่นของง่ายเห็ดนี่ก็ล้างแท้ล้างว่า ลวกน้ำอย่างดีเด้อ คนมันนิดนึง ต้มดนๆนิดนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวมันสิเบื่อ เบื่อตาย อยู่เฮือนครัวฮ้างคือเก่านี่แหละฝากปิดไว้เด้อทุกคน ถ้าจักหน่อยสิมาตำเจียวกันเนาะ นี่มาตำเจียว เผ็ดจี้ไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตำเจียว เจียวก็บ่มีหยังหลายแล้วนี่ นี่ ผงชูรสแป้งนัว เกลือใส่ ตามสไตล์ ตามสไตล์ท่านหมออนง เกลือนี่ ใส่นิดเดียวใส่เค็ม ซอกซากก่อน เอาซากก่อน มาจ้ามาตำเจียว ตำเจียวทัด ตำเจียวท่าแกงเห็ด นี่บ่วงเขาก็มี กินคนเดียวคือเก่า กูกินคนเดียวคือเก่า เป็นแม่เหย้าแม่เรือนก็ได้ <laughs> เป็นแพทย์เป็นหมอก็ได้เด้อ มาแกงเห็ดเนาะ ชัว ฟดบวยๆ อืม เบิ่งแปลงกองก่อน เห็นบ่ แกงเห็ดเฮานี่ แกงเห็ดโคกนี่ อู้น่าแซ่บแท้ บ่บ่ไตเบื่อทุกคน เอาข้าวเบื่อใส่เด้อ อีแม่บอกว่าเอาข้าวเบื่อใส่บ่แม่นข้าวเบื่อข้าวข้าวสารใส่ เอาข้าวสารใส่มันค่อยอัน มันแก้เบื่อมันว่าซั่น จักบ่ฮู้แหละ คนโบราณเพิ่นบอกให้ใส่ว่าซั่น เอาข้าวสารใส่ นี่เห็นบ่แกงเห็ดโคกเฮา น่าแซ่บบ่นี่ แกงเห็ดโคก ปะมันฟดก่อน ตำแจ่ว ตำแจ่วกับ กินแบบบ้านๆนี่แหละทุกคนเนาะ ตามสไตล์ เป็นคนสาวบ้านๆก็กินแบบบ้านๆบ้านๆนี่แหละเนาะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเนาะ บ่ต้องไปนำหมดไผเด้อ <laughs> เจ้าก็เป็นแบบของเจ้าเองหั้นแหละเนาะ บ่ต้องมาเป็นแบบท่านหมออานง <laughs> เพราะว่าท่านหมออานงกินแบบบ้านๆเป็น คนไทยบ้านบ้านนอกเนาะ เป็นแบบไทยบ้านนอกนี่แหละ นี่แจ่วเฮา <laughs> แจ่วเผ็ดดิบ แหมน่าแซ่บบ่ <coughs> ซีเบิ่งแจ่วกัน แซ่บบ่นี่ อืมกินกับ ข้าวเหนียวแอบข้าวเหนียวข้าวแม่ตายคือเก่า แซ่บซีเบิ่งแจ่วเบิ่งกันแซ่บบ่ อืมแซ่บเนาะ เห็ดดีเราก็ต้องต้มโดนๆก่อน ต้มบ่โดนมันตายเบื่อ ฟดบวยๆน่ะ จาง เอาเกลือใส่นิดนึง สาหร่ายเค็ม สามีเด้อ แกงแบบธรรมชาติ แกงเห็ดโคก อืม แกงเห็ดโคก เห็นบ่ แกงเห็ดโคก ต้มโดนนิดนึงก่อน เบื่อตาย หิวข้าว จำเจียวท่า ไทบ้านพวกเจ้าเอิ้นบ่าวหยัง บ่ส้มโคกส้มโคตรบ่ บ่ฮู้นะ ข้อยบ่รู้จัก เพิ่นว่าเอามาใส่แกงอันเห็ดโคกนี่ว่าซั่น ลองใส่เบิ่งดู ส้มโคตรบ่ แม่นบ่ส้มโคตรบ่ ใส่เป็นใบนี่เลย บ่ถ้าตัดถ้าเติดหยังเลยวะ คันถ้าถ้าบ่มักส้มหลายก็จุ่มๆแล้วเอาออกก็ได้แต่ว่า ถ้าหมอมักส้ม มักส้มๆเอาเป็นผักก็ได้อันนี้ อืมแกงเห็ดเฮา น่าแซ่บบ่ เป็นหยังจึงเงียงหม้อเนาะเพราะว่ามัน ย้านท่านผู้ชมบ่เห็นเห็ดเฮา แกงเห็ดโคตร แกงเห็ดโคก เห็ดนี่ก็ อันถ้าอยากมันล้างขี้ทรายขี้ดินออกแล้วมันร้อนๆก็เอาไปต้มน้ำอุ่นเนาะ ต้มน้ำอุ่นแล้วก็ อันนี้ผักอีตูเด้อเต็มต้มน้ำอุ่นแล้วก็เอาไปแช่หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาฟอยล์อัน ผัดถ้วยตัวประมาณหั่นมาล้างมันสะอาด แต่ก่อนก็บ่ฮู้กินแต่อีแม่เป็นคนสอน คนสอนเฮ็ด วิธีคั่วกินนี่ก็อีแม่ก็บอกสอนแล้วว่าจื่อเอา อีตู้ แกงสดร้อนๆนี่โอ้แซ่บ สะใจ วัวนี่ถ้ามักก็ใส่เด้อแล้วแต่ ถ้าอีแกงแบบธรรมชาติก็ได้บ่ใส่หยังก็ได้เกลือแป้งนัวใส่ก็แซ่บ แต่อันนี้มักใส่ ถ้ามันฟดนิดนึงก่อนแล้วละจ้าทุกคนแกงเห็ดโคกเฮาอืมเบิ่งเด้อสิตักให้กินสิตักกินลองเบิ่งแล้วละจ้าแกงเห็ดโคกนี่น่าแซ่บบ่แกงเห็ดโคกมาเด้อทุกคนโอ้ล้นล้นตักเอาเถอะหน่อยมาจ้ากินแกงเห็ดโคกทุกคนนี่ฮ้อนๆมาทุกคนบ่ตายเบื่อดอกเนาะต้มบักดนน่ะอืมยังเต็มหม้อยังบักไล่แซ่บอืมคัดบ่ได้แอปเข้ายาข้ามไม่ตายอืมแซ่บสุดยอดสะใจช่วงโควิดนี้กินอันแนวฮ้อนๆใส่โอ้สุดฟดสุดยอดเลย กินเผ็ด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 ฮ้อนๆเข้านี่ ยอด เห็ดโคก โคตรมีแฮง ตอนเห็ด ตอนเห็ดโคก อืม ฮ้อน สดกินได้แต่น้ำ เห็ดมัน นี่ เห็ดมันฮ้อน ติดตู้เขาก็มี อู้คัก สุดยอด จำเจียวเผ็ดดิบพร้อม สุดยอด บ่เคยบ่เคยว่าซั่นบ่ได้กินดนละ นี่นะ บ่ได้กินดนละ แซ่บแซ่บอืมตกซะ ฮะ มันเผ็ดทั้งฮ้อน ตอนนี้นะทุกคน จะไปกินแกงเห็ดกัน ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด นี่ สิไปกินแกงเห็ดละโงกกัน ตอนนี้แหละทุกคน ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน นี่เห็ดดำๆนี่ อืมแซ่บ วันนี้ขอลาไปก่อนทุกคน เผ็ดไปกินน้ำก่อน บายโอลิเวอร์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน กด subscribe ด้วย อ๋อเหงื่อ มันแตกเหรอมัง บายไปละ บาย